บ่บ่ได้ตัวผู้ว่าเวียงแลบ่ล่อเฮ็ดเรื่อหยังอยู่เพิ่นเฮ็ดเรื่หยังน้องเดี๋ยวเอาซื้อกนซื้อ้าใสอายาคให้พ่อแม่มาขอเลยเด้อ้ายอหี่จลูกจะเือน เอาเมลาย่างฮะเอกล้วยหอมท้องจกเบียนสักักคะเรือผักเน่าเดียวกันอันนี้มะพร้าวแม่ตัดฟืนมีอก็ว่าฟืนนวเนี่เดวก็ภาษาเะเชิ่ไงอุ้ยอุ้ยเนาะอุ้ยฟันฟืนดสิฟันฟืนนี่แหละ เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเอหล่าตอกเด้งงตึ๊บพี่น้องเลยไปอีกครั้งหนึ่งพี่น้องเลยสบายดีท่านผู้ชมกะเดี๋ยวบัตรคำจะไปหานกจ้อยอยู่ที่เฮือนหลังไม้ของเพื่อนจะไปเบิ้งว่าพันไม้ เอฟซี FC เอามาฝากเพื่อนนะนะมีพันุพืชประเภทใดแน่แล้วจะไปถามเพื่อนว่าเพื่อนจะวางแผนดูแลรักษาแล้วก็จะปลูกพืชดังกล่าวนั้นจังไดน,นะเนาะเดี๋ยวติดตามเมืองนกันอโอ้เพื่อนโบเห็นทั่วโลกเขาเห็นนะเขาเห็นแล้วทั่วโลกป้า,ามีแต่แม่ลูกอ้อนอะนะ พี่น้องเอ้ยว่าผู้ใดว่าคือเซ็กซี่แทนนี่พูดอะไรคือเซ็กซี่แทะโซโซสะดือข้างหลังกินปีเตอร์กินข้าวโอ้อาหารว่างอาหารว่างว่างจุดบดอันนั้นกับลูกอันนั้นเอออันนี้กับลูกอันนี้โอ้ใส่เจ้าจักปีแล้วพูดนะทามาสิปีใช่หรือเปล่าสิเอ๋อสิเจ็ดละลูกเราจักเดือน เกอาแต่ตอนสิบหกปีสิบห้าปีปลายสิบหกปีแต่งงานลมบ้าตั้งแต่สิบสองเอ้าไอากาลกิดด้วยติชิบช้องันลุแล้วเออเลือกติชิบค่โมเมนต์อันนี้อันนี้เราผัวเมียกันดิไปเนาะยังไม่ทันไหน นี่ก็หาพันในเห็นหาหาพันเห็นยังโซดอ๋อคือคิดอยู่งเหิงแค่เจ้าเอา่ไว้เราเห็นบมดเดืลูกหาแล้วยังว่ดฮาหน่องกับจดเอาละเอื้อยประเทศยังยู่ยังไม่เสร็จอ si ู้ยคอมิดเทียบว่ะเอ้ยยังย <ha ังมาทุก네ทีได้หัวคนก็เอาเอ้ยนี่คนอยู่บ้านนี้อ้าวกูบุกเคยเห็น เคยแล้วเข้มทางไหนเอาเงื่อนไปกับเข้มทางเงื่อนนี่กับเข้มทางเง่กับเข้มทางอ๋อเงื่อนหลังนั้นเขอน้องไปเหตุการณ์เหตุการณ์จะใส่ละอยแยงโยแยงว่าวยังให้ฟังนี่บ๊อบบได้เดาสุนียงสุนียงแลบ๊บบได้ตัวเพราะว่าววิ่งรอบ๊อรอเฮ็ดเรื่องยังอยู่เพคนเฮ็ดเรื่องยังน้องเื้อเดี๋ยวซื้อกันซื้อฟ้าใสฟ้ามืด ฟ้าใสฟ้าใช้ฟ้าใสตัวใช้ผู้ผู้นี้น้องน้น้องนี่จักปีละ17 17น้อง17เอ้ย16 19เออ19โอ้เหตุผลที่ให้น้องเอาก้อนย้อนว่าบ่มีคนเอาประมาณนั้นแหละโอ้ยเจ้าอันเรียนจบแล้วไปอันนั้นเลยวะเรียนบ่ได้จบเถอะเรียนจบงม .2 ม .2 ออกมอสองย้อนมาผู้บ่าวตัวให้ออกบ่มีงบป่ะบ่มีงบประมาณในการเฮียนก็เลยไปเฮ็ดเวียงเฮ็ดเฮ็ดอยู่เวียงจันทร์ไหนเฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดเวียงยู่โรงงานเกิดงาน PF นั่นท f PF PF งานบ่เกิบน้องยิบก็บ่ได้ไงมือนึงได้จักคู่นับบบ่ทม่ครบดาวเพราะว่ามันจะมีอน่ะถ้าว่าเฮ็ดหลายมันจะได้หลายแม่นบ่แม่นเพราะว่ามันจะ คำนวณเองเลยนะมเว่าเฮามีตะเฮ็ดลงไปแบบผ่านมาผ่านนี่จ้ากะแล้วก็จะก็มาแจ้งมาทางหลังมาหาเิทย์โบได้คู่ใด้ผ่านคู่ใด้โบผ่านถ้าว่าเฮ็ดบ่ได้นี่คือก็คือทึ้งให้อ๋อทึ้งให้ทึ้งให้แล้วล่ะทึ้งให้แล้วมันดีขึ้นแล้วหรือว่าจังได๋บ่ดีขึ้นก็ต้องปรับปรุงใหม่อะไรใหดใหม่เฮาเฮาจะได้ตั้งใจขึ้นแล้เกือบเป็นเกือบแพ้เกือบอย่างบ่หรือว่าจังได๋เป็นเกือบผ้าใบแบบคือคนจีนเขามักใส่เขาว่าอยู่โรงงานจีนเนี่ยเกือ อ๋อไอคอนนี่อยากถามด้วยว่ารายรับบลักต่อเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหรู่งนงโดยมันสองล้านสองล้าน,อ,านอู้ดีไลายแท้ปั่นอันนี่ด้วยันที่มานี่นี่เหตุผลที่กรรมบาลเ <c oughs> มื่อยแล้วเมื่อยแล้วมา,มวมาพัพพพพพากก้อนพั <c oughs> <c oughs> กาจักเดือนจักมาแต่เดินแล้วโอ้โหจักเดือนยังไม่ได้ไปใส่ได้ที่บ้านคุบ่าวบังคับไปคุบ่าวบังคับไปเฮ็ดอีก ผมเองก็ให้ไปกับไปอยู่ยังหาวิหางานบปได้คืออย่ากความหมายก็คือว่าสมัครให้เขากะหูหลายอย่างเลยเนาะวันนี้เขากลับมาอัปเกรดตัวเองขึ้นอีกแล้วก็เขาต้องอยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้นกว่าเก่าหน่อยนึงเพราะว่าค่าคองซีปสมมตนี้เงินสองล้านนี่ก็อยากว่าหลายแล้วสำหรับเขาหลายแล้วเนาะสำหรับไอ้นี่ก็หลายตื้อของตลาดจะบอสอะไบอตอนตอนไปหาเฮาสใช้เวลาโดนเป็นเดือนน่นบ่ แต่ว่าเงินสองล้านเวลาเข้าไปจ่ายนี่โอ้โหบวชหอดสิบนาทีนะเขาว่าทางไปหาเงินนี่ทางไปหาเงินนี่จ้าง็ไม่สั่งมีแต่บวกแต่ตมแต่ผู้แต่พาลำบากสมาแหละแต่ทางไปจ่ายเงินนี่ปูอยางให้เลยไฟแสงสีมีเพลงเปิดให้พร้อมแดนกระจายเบิดแรงเลยเนาะอ่ะเข้าใจเด้อน้องฟ้ามืดฟ้าใสเนาะว่ายอกน้องๆอันนี้ อันนี้มีแฟนแล้วบออันนี้ยังสดไสุดปีสดฟ้าผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อันนี้อันนี้ไอจ้าบอนี่ฮะไ้ละไอฮักเจ้าบอนี่โอ้ได้อันสองสองยูทูบมาน่าอะไรก็เคยเคยนะดีฝากฝากช่องน้ำหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวมีคนติดตามฮอตพันจ็กสิบประเทศคลิปคนเรา นกาะอื่นก็ต้องมีคลิปก่อนแล้วเนาะอาจารย์ชิบึยังเข้าไปย้นว้เข้าไปติดตามให้น้องในเด้อว่าเคยน่าดีว่าถ้าคนติดตามพอดพันจังเฮ็ดลิปว่ะตั้งใจเฮ็ดเด้อตั้งใจสร้างผลงานตั้งใจก้าฟากน้ำเด้ออก็เอาแบบวิถีชีวิตเคยเด้อเอาแบบวิถีชีวิตของเคยน่าดีว่าเคยน่าดีคนเฮ็ดอย่างน่เวียงานของเคยน่าดีมีอย่างน่เฮ็ดประมาณนี้ เอฟซีได้เฮียนฮูนะว่าผู้เพื่อคนที่มายากเป็นเคยนะาดีบางคนมันมีคนมากน้องฟ้าใสบปสินะเอาบางทีมันมีเอฟซีไทยว่าโอ้สาวสาวฟ้าใสขึ้นหน้าตาดีแท้่าอยากไปเป็นเคยด้กับเอาแบบย่างเบื้องนี้ว่ามาเป็นเคยนะาดีเฮ็ดอย่างแน่เออเพราะว่าเคยต้อมมันผัดลงเหื่อเลยกัยังแต่เคยนี่แล้วเคยน่าดีนี่แหละ ที่บ่ได้ไปใส่ที่บ่ได้ไปใส่ตั้งนอตกินที่เฮบอันไม่เท่าอยู่นะเขานีกไปทานแกเขาเป็นตาอายเนี่ยเบ้าอายเบ้าอายเบ้าโยกพี่น้องป้าผู้ใดเป็นเซ็กซี่เดี๋ยนุ่งแต่อะลองอ่องลองหน่อยนะเหตุรักหลังใจไอ้เดียวเดี๋ยวให้น้องเขาใส่ผ้าอฟกก่อนตาดีกว่าไปเสียข้เมไหมวันหนม่มไหน ฝากติดตามไอเตียงค้ำในเด้อว่าสิแล้วก็ฝากติดตามน้องฟ้าใสแน่บางเทื่อไอเตียงค้ำมาดูดูเดีด๋ยวส <c oughs> ิฝากติดตามไอเตียงคำ้ำในเด้อแล้วก็ฝากติดตามตัวเองนะน้องฟ้าใสการไอมาถ่ายคลิปเองนี่ได้ยี่บ่ได้ได้ยี่เนาะมานำเสนอวิถีชีวิตน้องได้ยี่เนาะ <c oughs> อ้อน้องอายุสิบเก้าปี <c oughs> โอ้โหซดบอสนิทพี่น้องเลยเ้ยเมนบอก สดสนิทจ้ะว้าสดสนิทจ้ะสดนิทเด้อจ้าม่เด้อไปลยนี่นีอันนีบอกบอกเอฟซีหน่อยนบอกเอฟซีว่าถ้าอ่าถ้าอ้ฮักเทะก็ให้พ่อเม่มาขอซึงไปเลยไปเลยเอ้ อเให้พ่อแม่มาขอเลยเด้อท่ายื้อแยงเลยเนาะเอาเข้าใจขอบใจเด้อเอาเซ็ตรถบาทนี่เตรียมไปเคลียร์ผลงานตัวเองรถเอาวขอบใจเด้อน้องๆเด้อขอบใจไปเดี๋ยวเข้าไปหาน้องจ้อยก่อนเพราะว่าน้องจ้อยเพื่อนไปท่าบ่เตียงคำยู้เฮือนและอะไรก็ไปเบิ้งพันไม้ที่เอฟซีเอามาให้นะแล้วก็ไปเบิ้งว่าเพื่อนสีว้างเพืนการปลูกจังไรเนี่ยน้องพี่น้องนะติดตามบรรยากาศ อตอนนี้กะน,น้องจ่อยมาท่าเป็นที่เห้หอยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ้งพันไม้ที่เอฟซีจากจังหวัดสุรินทร์เพิ่นเอามาตอนมาฝากสาวลาวบ่าวไทยของพวกเฮาเนาะกะขอขอบใจทางเอฟซีที่อยู่ทางสุรินทร์ที่อุซาข้ามข้ามโขงมาเลยพี่น้องเอ้ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะกะต้องขอขอบใจหะลายแล้วก็มาสร้างความวม่วนความซื่นให้กับพี่น้อง สบายหน้าดียุใส่หน้าก็ยืนอะไรขอโอ้เขาเต็มแล้วบ่นี่เต็มแล้วอ๋อพดน้ำอยู่บ่โอ้โหปลาคือเอาเมลายย่างแท้นี่มีมะกรวยหอมทองมะกรวยหอมทองจักเบี้ยนึ่สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดเบี้ยมะกรวยหอมทองอันนี้มาหุ้งยังอันนี้อันนี้มาหุ้งแบบ ยังก็พันเหลืองมาฮะน่ะเหลือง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 อันนี้ไม่ย time, ังอัน uh, น hmm. ี้ยังก็พักคะพักคะโอ้เอผักคะมันจะมีสีหาต้นพักคะเหลือวผักเน่าผักเน่าอะไรตีอัเดียวกันอันนี้มะพร้าวมะพร้าวโอ้มะพร้าวอันนี้อันนี้ซีดาซีดาหรือว่าบักฝรั่งอ่าอันนี้เดี๋ลำมุดลำมุลำใหญ่ลำมุดลำใหญ่ไห้ปลาแดกอ่า ต้นมะมี่มะมีหยังมัะมี่นังแล้วก็มัะมีหนังมีมะมีมันมีสองสายพันธุ์แต่เพิ่นก็บอกรึเปล่าในน้ำแต่ว่แต่ฮามบูจื่ออ่ามกหูนก็จะมีสองเดียวกันเนาะอ่าแล้วก็มะม่วงมะม่วงก็จะมีสามสายพันธุ์สามสายพันธุ์เลยโดยมีแต่คอลดีที่เพิ่นเอามาให้อ่ะอือเอามาโลดพี่น้องเลยให้สาวเล้าเบาไทยเขาปลูกสาวเล้าเบาไทยปลูกเบาเตียงก็ได้กินคือเก้าเท่าไหร่พี่น้องเลยเพราะว่า แนวไหนเฮาก็ต้องเฮาบ่ได้เฮ็ดเรียกเฮ็ดงานอย่างเลยนะเฮาจอบแต่มากินเดอแล้วก็จะใส่อีกเพราะว่าของเพิ่นยังบ่ได้เอาุมัน11มนบ่ได้11ว่ามันมีอันยงกักคือกันแต่แต่ละต้นแต่ละต้นอน้องจ้อยกําลังมีหยังเฮ็ดนานปลูกไม้อีกบ่โดยบัวแล้วก็น้ําพัก พูดนะพี่น้องน้องป่าเ<ม>พึ่นอ้อมน้องน้องเขยเพึ่นได้อ,อ้อมมาเนาะป่ากระล่หลายแล้วอู้ลืมเห็นนี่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 เฮสบายดีโอ้มาเบิ้งเฮือนเบิ้งซานนี้โอ้นีเอฟซีว้าวว้าวนี่ง่อยโอ้เทเสาเลยเนาะเฮือนครัวนี่เนาะเหลือขางเกี้ยนอีกขางเกี้ยนอีก หะางเนน้ยังหน้าเือนเนาะบ่นน่ขางเือนน้ขางเือนอยี่ยงไหนแต่ท่านีแต่ทบทานใครเออเสียออกมาทางนี้อีกมันบ่เห่ออกมากจิตนี้ลักนาเือนยืนออกไปอีกอเห็ดเป็นร้านขายเครื่องน้ำน,นีน่พี่น้องอันนี้คือไอเดียของ หนุ่มไทยเฮานี่โอุ้หน่ะสุดยอดเลยนี่ยเนี่นี่นให้ให้พี่ให้น้องได้เบิงน้ำกันวิวกังามอันนี้เฮือนครัวเพื่อนถือว่าเป็นบ้อนเป็นบ้อนแต่งกลิ่นเวลาที่มาอยู่ลาวเนาะนจุดนี้นโอ้สุดยอดสุดยอดตอนนี้ฮอตประเทศไหนเราก็อัปเดตให้แฟนๆได้ชมหูแนะ่ตอนนี้เหรอตอนนี้อยู่จาการ์ตาครับ ดีจาการ์ตาโอ้จังโมงแล้วอยู่พุ่นน่ะไม่ละทำปฏิรูปน่ะนะแต่ว่าออกเบนมากเลยมานอนอืฝันบ่ฝันบ่ฝันเห็นเมียอยู่บ่เห็นชูมือเห็นเห็นชูมือนี่เห็นย้อนว่าวิดีโอคอล์นนี้เป็นบ่ ยามายามยามบ่มีสัญญาณนิตเนาะก็<ม>อัพคลิป,ปมาให้ส่งมาให้เอฟซีเบื้องแน่โดดแล้วอ่าอัพคลิปส่งอัพคลิปส่งมาให้เอฟซีเบื้องแน่เพิ่นก็คิดหอดเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวแล้วอยู่พี่นะเป็นฤดูเก็บเ,เกี่ยวไปนะดีใจว่าเอนอฟซีเอาผล,ลไม้มาฝากมาตอนจากสุริน ดีใจหลายเนาะดีใจหลายฝากฝากขอบใจเพื่อนน้ากลับไปกาไฟวายเพื่อนล้วไปขอบคุณเพื่อนละเพราะว่าตอนนี้ครับมันมันบ่ม,นมีเวลาไนช่วงนี้งานมันหลายแล้วครับพักออกเปียงมาก๊บกนนอนเลยอืมอาฝากขอบคุณผ่านธสองเตียงคํำไปเลยก็ได้ครับจะได้ขอขอบคุณนะครับเด้อหันพอี่อยู่ทั้งอำเภอสีขอละาพุ่มเนาะสี่เอาตนใหม่พันธ์ใหม่มาให้ การวกาสิก็ไปปลูกเองล่ะครับแต่ว่าขอไปตรวจค่าพีเฮของดินก่อนไปตรวจค่าพีเฮของดินนะจะได้ปลูกเรามันจะได้มีประสิทธิภาพต้นไม้จะได้งามแบบเวลาเนาะจะได้แบบตอยอดแก็ให้คนอื่นไแบบว่ามันพอมันงามเฮาก็สามารถตอนกิ่งเนาะหลังก็แจกใจคนอื่นพี่น,อน้อง้าหน้านี้ตอไปได้จังซีเนาะเอา็อาดีดีใจน้ำเห็นภาพแล้วก็ดีใจน้ำที่ เพิ่นก็นยังฮักยังแพงเขาอะนะทั้งนี่แหละทั้งคู่าสาวลาวเบาไทยขอบพวกเขาี่ก็ยังยังขี้นฮอดพี่ขี้นฮอดน้องยู่ดอกบเตียงก็ก,กำลังจะส่ง,จะส,งจะส่งเรื่องเล่านี้เพื่อให้มันต่อเนื่องให้เป็นเรื่องเล่าที่ยาวๆแล้วกับผมมีเรื่องใดปผลเนาะทางช่องเตียงคำแชนแนลเนาะจะได้เอาไปลงที่ช่องนั้นเพราะว่าเตียงคำนกไก่ จะหลายเรื่องราวก็เลยเห็นให้พี่น้องค่ะอาจจะทนบ่วอย,อยคือว่านานหอดแท้ๆนะก็เลยเอาตุ้มไปไปจุดเดียวเลยเป็นอย่างจังลงคลิปเก่าอันนึงก็คือเพื่อให้เอฟซีหม่เข้ามาได้ติดตามเรื่องราวตั้งแต่ต้นเนาะจนมาหอดพ่นจากกันอ่าลงเฮือไปบบดนี้ก็แมนสิได้อัปเดตเรื่องราวแบบ ไม่ไม่ลงให้พี่ให้น้องให้ให้เพื่อนได้ติดตามทันกันนะนะก็เลยเห็นหลายคําถามว่าเอาเป็นอย่างคือว่าเอาติคลิปเก่าลงคู่สาวเล่าเบ้าไทยเป็นจังไดละอัานนะเออมีปัญหากันบ่บวมเมนเด้อพี่น้องเด้อที่บา่าถึงคําเอาเรื่องราวไปล้มรวมกันยู่ิ่งนั้นก็เพื่อว่าอยากย้ายสตอรี่อ่าเรื่องรล่าความภักของสาวเล่าก,กับเบ้าไทยนี่ให้พี่ให้น้องได้ติดตามเต็มที่ยูที่องต่งคำชแนลเลยนะนะก็เลย มือนี้ก็เลยมาอธิบายเหตุผลให้ฟังว่าเป็นอย่างจังอเอาเรื่องราวเก่าๆถ้าผู้เข้ามาไม่เนาะเพร่นก็จะโมโหอย่างเลยเ,เขาจ้ากกันจังใดเขาเฮ็ดจังใดเขาไปใช้ชีวิตกันจังใดนะบทตอมก็เลยเอาเรื่องราวเก่าๆมารวมรวมรวม,รวมฮิตให้เบื่องลยแบบยาวๆเลยเอาแบบว่าตั้งแต่มือแต่งจนหอดมือจากเออถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องเก่าบันนี้ก็สิมีแต่เรื่องใหม่ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกับยังหลายเรื่องนอี่หรอกที่พวกเฮายังบบท่านได้ให้พี่ให้น้องหู่นละรอติดตามิ่งว่านุ่มไทยจะมาประเทศไทยเมือ่อใดแล้วเบ่าเตียงค้ากับน้องจ้อยสีได้อ่อไปหาเบ่าต้อมเมือ่อใดหรือว่ามีแต่น้องจ้อยไปบ่หรือว่าบ่าเตียงทีได้ไปนำอันนี้ก็ยังบบหูเบ่งงบก่อนต้องเบ่งงบประมาณก่อนอ่เพราะว่าไปมันก็นมีค่าใช้ใจ่ายหลายอย่างมันก็ต้องได้เบิ่งงบประมาณนำกับเมนอยูด่ดรอกว่า ไปไปเฮ็ดคลิปเฮากัมีแฟนๆเราติดตามให้กำลังใจยอยู่นะแต่มันก็อ่ามันก็บเบิ่งงบประมาณของครอบครัวนําว<ะ>่าเพียงพอสำหรับย,ยังน้อยไปเนาะไปมันก็มีค,าคา่ารถค่าเฮือไปอยู่แล้วพอวเขาก็ได้นะเออถ้าน้องจ้อยก็โอเคยุบเพื่นไปหาสามีเพื่นว่าสิคือบอเตียกนี่ไปหาไผนาะไปหาไปหาผู้สาวยเพุ่นบบ่ <laughs> บอกเก,ยก็ยักไปยากไป สิพยายาม,มให้ได้ไปต้องได้ไปเจอกัน3คนเราต้องได้ร่วมเพราะว่าอยากนําเสนออายากนําเสนอเกี่ยวกับเรื่องเล่าการเฮ็ดใบแต่งงานนะนะเอกสารแต่งงานนะนะบอกมันสิเป็นจังไดอยู่ฟังไทยเฮ<ม>าอยู่ฟังลาวเฮาเพราะว่าได้ข่าวว่าถ้าไปเฮ็ดอยู่ไทยก็ต้องได้มาสัมภาษณ์อยู่ลาวคือกันได้มาสัมภาษณ์คนเลือกคนเลือกเพิ่นก็เก็บพันแล้วครับนี่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมนี่ก็กลับไปจดทะเบียนครับ พเพื่อนว่าผ <มา S 1> ่นฟังแนวใดแตเพิ่งจเพิ่งเ็ดมาล่ะแล้วเมี่อยู่หลวงปตาเมืองแง่เมืองแาวหรือเมืองแง่โน่ตอนนี้คนรอลุ้นเรื่องของเฮานี้เพื่อเปลี่ยนแบบอบย่างให้ให้ผู้ที่ผู้ที่มีเรื่องเาวาสตอรี่คล้ายคือเฮ้านะเพื่อนก็นติดตามเรื่องเล่าตัวน,นี้อยู่ใดเพิ่อยังเห็นว่าอา้าวนุ่มไทยจะเอาสาวเล่าไป เฮ็ดพาสปอร์ตไอ้ไปอันนาเฮ็ดเอกสารสมรสทั้งนั้นขั้นตอนยุ่งยากบ่ค่าใช้จ่ายจังไหนเพื่อนก็รอติดตามอยู่แล้วฟังเล่าเขาเฮ็ดจังไดแน่ฮะนะเพื่อนก็รอติดตามเรื่องเล่านี่ยู่ตัวนี้เขาก็สิได้เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้คู่อื่นๆนั่นแหละอ่าอย่าเป่ากราฟอยู่นี่ฟ้าไปเฮ็ดโคลังค่าอีกแต่เขาป็นเท้าไว้ยังไปเเฮ็ดองสัญญายังจักเดือนบ่ต้อม ตีเดือนโอ้ยยังบุตรยวให้เมียเฮ็ดไปท่าก่อน <c oughs> เดี๋ยวจังหน่อยเมียกับสีเฮียนโบกกันผ <c oughs> นังนี่ได้เป็นแล้วนี่จังหน่อยเอาซ้อมให้ให้น้องจ้อยโบกฝาเฮือนฝาบ้านนี่ให้เมียเฮ็ดท่า <c oughs> ขาดผู้ผสมปูนเผื่อลรอท่าสามีกลับมาก่อน <c oughs> จังจังเฮ็ดน้ำกันมาจังหวานเออน้ำปูนกระจนหวานพื่แหละ <c oughs> อ่าเอฟซีรอลุ้นอยู่พี่น้องก็รอติดตามเบิ้งตอนนี้บอตอมอยู่จาก,การ์ตาเนาะ,ะจาก,การ์ตาในญี่ปุ่นบอตอนนี้เมืองอ <laughs> <laughs> ย่าปากดังลายเด้อไอเอฟซีจาก,การ์ตาญี่ปุ่นตโตเกียวเลยมาเลเซียโตเกียวกรุง <laughs> จาก,การ์ตาอินโดนีเซียเนาะก็ะให้กำลังใจทาง นุ่มไทยแน่สาวล่าแน่กัหลายคนก็เห็นใจอยากให้ได้มาใช้ชีวิตหร่วมกันไวๆกะไผ่ก็เห็นใจแค่แหละเนาะแต่บอถึงคำออกจากเมียซิปปายมือกันยังคิดหอดแหงเลยโพสลงเฟซบุ๊กคุมมือเลยซะ <c oughs> <c oughs> อ้าเดี๋ยวสำนี้ก่อนพี่น้องเลยกะได้อัปเดตเรื่องราวความหักของเพื่อนแน่แลวกะเบิบ้งตัวที่เอฟซีเพื่อนซื้อ พันไม้เนาะมาหนุ่มไทยเขาก็ให้ความคิดเห็นไปแล้วว่าหลังจากที่เพิ่นกลับมาเพิ่นอยากมาเบิ้งีอยากค่าค่ายังก็ค่ายังคองดินค่าพีเค่าพีเค่าพีค่าเนี่แม่นอย่างก็จะิเป็นแบบคื่อห้ติโปลูกของกินทุกอย่างก็ต้องวัดค่าพีเของดินก็นเนาะว่าถ้าห้าจุดห้าหรือ จุดเยียงเจ้าสีนะมัาตรงสี่ดีเห็นผลขาเข้าวัดโมเดลวัดคาดินกะโอบไปคือเก้าดินโป้งอ๋อตอนนี้บ่อเตียงตอนนี้บ่อเตียงคำกะอาจจะบ้ไรเฮียนมาเนาะแล้วก็บ่มีความรู้นะถ้านเอฟซีท่านใดที่ว่ามีความรู้ด้านดินค่าพีเฮดเนาะค่าพี่เฮ็ดแปลว่าอย่างผู้ใดมีความืออย่างไรแนะนำบ่อเตียงคำเลยเนาะพี่น้องเนาะคอมเมนต์มาให้หลายๆในว่าค่าพีเฮด คืออะไรเดี๋ยวบอกให้นุ่มไทยเขาตอบให้นะ FC ผู้ที่มีความหูมาตอบให้บาดแต่คคำได้เบิ้งเลยเนาะสำหรับ e P อีพีนี้อ่ะเดี๋ยวล้ำลาไปก่อนพี่น้องเลยเพราะว่าจะได้กลับเมื่อและว,ว่าส่วงนี้เจ็บหัวเข้าน่ครอบใจเด้อเดเอายาให้เด้อครอบใจลลายๆสำหรับอ e ีพีนี้เดี๋ยว3าคนพวกเขากับสิได้ล้ำลาพี่น้องไปก่อนขอครบใจ